นะคุยกับคุณป๊อปอ่างทองหน่อยนะครับนะ พระอาจารย์อนุชาอนุชาโตนะครับนะเดี๋ยวผมต้องคุยกับคุณป๊อปในแง่ประเด็นนี้ก่อน เพราะว่านะถ้ามาฟังจากนะฟังจากพระอาจารย์อนุชาแล้วเนี่ยนะศรัทธาพระอาจารย์อนุชา ตรงไหนฮะ
ศรัทธาตรงที่ท่านเป็นพระที่มีเมตตานะครับ
ครับ
ปากร้ายแต่ใจดีนะครับ
ครับ
มีแต่คำสอนที่ดีๆนะครับ
นะอันนี้หลุดนะ
ครับผมท่านไม่ได้ให้ยึดติดกับวัตถุมงคล
อ๋อ อือฮึ
แต่ท่านให้หลักธรรมคำสอนในการปฏิบัติในการใช้ชีวิต
ครับ
ให้เรามีศีล
ครับ
ครับ เมื่อเรามีศีล มีสติ
อืม
มีสมาธิมันก็จะเกิดปัญญาครับผม
ครับ ครับ ภาพภาพผมสั่นไหวหมดเลย <laughs> นะขอขอโทษนะ
มันวิ่งไปวิ่งมา
โต๊ะมันโต๊ะมันสั่นด้วยแล้ว แล้วไอ้นะสมุนของพระอาจารย์เนี่ยมันเดินชนกันตลอดเลยโต๊ะสั่นเลย นะไม่ไม่ได้เกิดปาฏิหาริย์อะไรขึ้นนะอย่าคิดว่าเป็นปาฏิหาริย์อะไรนะนะมัน
อ่ะลูกอมมันเคลื่อน
อ่ะมัน <laughs> วันนี้มันรอดตลอดเลยเนี่ยภาพสั่นไหวตลอดเอาฮะนะ เรากำลังจะมีวัตถุมงคลนะที่เอ่อได้จัดสร้างแล้วก็จะให้ท่านอธิษฐานจิตปลุกเสกนะฮะ
ก็จะมีอ่าในส่วนของ
อ่าฮะ
อ่าลูกมหาสะท้อนนะครับเป็นเป็นเป็นแม่แม่นางตะเคียนเรียกทรัพย์นะครับเพราะว่าการ
มหาสะท้อน อ๋อฮะ
เกิดจากไม้ตะเคียน
ยุคยุคนี้สมัยนี้นะครับ
อืม ฮะฮะ
ต้องเน้นในเรื่องโชคลาภ
ครับ
นะครับ ให้ให้ของดีมีพุทธคุณในด้านทำมาค้าขายมีโชคลาภอะไรประมาณนี้นะครับ
ครับ
ก็เลยเกิดเป็นลูกมหาสะท้อน มหาสะท้อนคือสะท้อนสิ่งที่ไม่ดีออกไปอุปสรรคทั้งหลายออกไป
ครับ
แล้วก็แม่นางตะเคียนเรียกทรัพย์ก็คือเรียกโชคเรียกลาภแต่เราต้องขยันทำมาหากินด้วย
ครับ อืม
นะครับผม
ครับ
ครับ
ฮะแล้วก็อันเนี้ยเป็นไม้ เป็นไม้
เป็นไม้เป็นไม้ตะเคียนแท้ๆเลย
ไม้ตะเคียนแท้ๆเลย
ใช่ครับผม
นะ เห็นว่าเป็นไม้ที่มาจากวัดนะของพระอาจารย์สุริยัน
ใช่ใช่วัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ
วัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ แล้วนะทุกทุกลูกทุกเม็ดเนี่ย นะ พระอาจารย์อนุชาจารย์หมดเลย
จานอักขระ
โอ้โห พระอาจารย์ใช้เวลาจารย์กี่วันฮะ
หมูตัวเดียววันก็เป็นพันแล้ว
เอาเหรอฮะ โอ้ปกติพระอาจารย์ก็จานคล่องอยู่แล้วใช่ไหมฮะเพราะว่าจานทุกวันนะจานทุกวันพระอาจารย์
ดีไม่ใช้กำมัง
พระอาจารย์ใช้ใช้เอ่อตัวไหนจานฮะ
นะ มันจะเป็นนะ แล้วก็จะเป็นตัวเทาะ มันจะไม่เหมือนกัน โยม มันจะไม่เหมือนกัน อย่าไปหลวงพี่ทำวัตถุมงคลไม่ไม่ต้องมาจำรายการหลวงพี่หรอกว่ามันจะเหมือนกัน
ไม่เหมือน เอาเหรอ
มันแล้วแต่อารมณ์
แล้วแต่อารมณ์
วันนี้ตัวพลพรุ่งนี้ยอดรัก
เหรอ
เออ
โอ้เพราะว่าบางบางอันก็เป็นน้ำเงินอ่าเป็นดำนะครับ บางอันก็เป็นปากกาแดง
ใช่
นะ มีความแตก
แดงมันมีความหมายว่าคือวันเกิดของหลวงพี่
อ่ะฮะ
นะ
เหรอ
ตัวนี้คือเทาะ
ครับ
นะเขาเรียกว่าเทาะสมาธิ
ทอสมาธิ
เทาะรันโตสีลสมาธิเทาะรันตันตินมัตตโมเทาะรันโตกัมมฐานังเทาะรันตันตันนมามิหังเทาะอุณารูปาปนาชยติอสังวิสโลปุสะภุพะสัตตุโนพุทโธ
อืมพระอาจารย์ตอนจานนี่ต้องบริกรรมไหม
ทำไมอะ เขาเรียกว่า การจานเนี่ยมันก็เหมือนไม่ต้องเสกละมันจานไปในตัวอยู่แล้วเพราะต้องกำหนดนะจานเทาะจะไปจานละก็เหมือนคุณเนี่ยจะร้องเพลงสุรพลแล้วคุณจะเอายอดรักมาแทรกมันไม่ได้หรอกมันก็ต้องจิตมันก็ต้องอยู่ตรงนี้
ครับ โอ้ ฮะ โอ้นะ
ก็เหมือนหลวงพี่เคยบอกว่าการดำน้ำไปเนี่ย
อ่าฮะ
มันจะเห็นอะไร มันไม่ได้เห็นเราเห็นด้วยจิต
โอ
ก็เหมือน้ลงน้ำไปที่ก็จานนั่นแหละ
โอ
เห็นไหมมันคือส้มาธิแล้ว
ฮะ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 อ่า นะมันมีมันมีอยู่สองประเด็นนะเดี๋ยวค่อยค่อยคุยนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมบอกไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวลืมพระอาจารย์ขอคำคมสอนธรรมะหน่อยเดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะพระอาจารย์นะ
อืม อืม
ในยุคนี้หาพระแบบหลวงพ่อได้ยากที่สุดแล้วเอ๊ะเอ๊ะประเด็นนี้ตอบได้เลยนะ เพราะว่าถ้ามีพระอย่างหลวงพ่อเนี่ย ผมว่า
ก็พระบ้าๆบอๆเหมือนอาจารย์ตัดวัดไทยนาเงี้ยมันจะมีสักกี่องค์อะ
น่า โอ้
ก็ลูกศิษย์อาจารย์ตัดเขามากราบหลวงพี่เขาบอกว่าจะมีเพราะพระยังพ่ออีกเหรอวะ
อ๋อ
ไอ้พวกกูกูมึงมึงอย่างเงี้ยวายวายวายเงี้ย
อ่าฮะ อ่าฮะ
อืม
คือคือคือพระพระอย่างนี้เนี่ย บางทีก็อยู่ลำบาก อย่างนั้นไหมพระอาจารย์
มีมีวัดอยู่
มีวัดอยู่นะ
เออ มีมี
อ่าฮะอ้าวนะครับเอ่อ
เออ ช่างเขาเถอะเขาจะคิดอะไรเราเราทำหน้าที่ของเราให้ดีในฐานะสงฆ์
อ๋อฮะฮะ
นะครับ
อ่า
เราเป็นผู้ที่สร้างคุณ
ครับ
ประโยชน์ให้กับสังคม
ครับอืม
นะครับ เราไม่แคร์กันอะไรทั้งนั้นแหละ
ครับ
นะถ้าเราจะตายเพราะคุณสร้างคุณงามความดีเนี่ย เราไม่เคยเสียดายชีวิต
ครับ
นะใครจะด่าใครจะว่า
อืม
ใครจะตำหนิติเตียน
อืม
ถ้าเราไม่รับกลับไปที่เก่าครับ
อืม ถ้าใครใคร
เอ้า
ตำหนิเราว่าเรา นินทาเรา
อ่า
มันกลับไปที่เก่า
อ้าวก็ของมาถวายเราไม่รับอ่ะแล้วจะวางไงก็คุณก็ตอบกลับอยู่แล้ว
อ๋อ มันสะท้อน
อ้าวก็ไม่ก็จะสร้างไปทำไมเนี่ยมหาสะท้อนเนี่ย
กลับไป อ่ะ มหาสะท้อนเนี่ยนะโอ้เข้ามาเลยอ่ะคุณก็คุณป๊อปมหาสะท้อน
เนี่ย
ครับผม
<laughs> นะมหาสะท้อน เราจะเสกเมื่อไหร่ฮะ
เสกก็ประมาณที่พระอาจารย์ให้เลิกก็จะเป็นยี่สิบพฤษภา
ยี่สิบพฤษภา
ครับเป็นวันเสาร์เป็นวันธงชัย
อืม ธงชัย
ฟันวันธงชัย
ครับ
นะ เราสร้างทั้งหมดเท่าไหร่ฮะ
สองหมื่นสามพันสองร้อยลูก
อ่าแล้วเอ่ออันเนี้ยรายได้ไปทำอะไรฮะ
นะครับ รายได้ก็สร้างสร้างพระใหญ่ครับตอนนี้ทางวัดได้ได้
สร้าง
อ่า ถูกต้อง
สร้างพระใหญ่ ตอนนี้ฐานเสร็จแล้วนะครับ เหลือแต่การหล่อองค์พระนะครับ
โอ้พระใหญ่มีมีแบบยังมีแบบยังพระอาจารย์
มีที่เจ้าวาด
เหรอฮะเป็นพระพระแบบไหนฮะ
มีที่เจ้า
ทรงแบบไหน
ทรงปลายุทธยา
ครับ
นะครับ
อืม
มารวิชัย
มารวิชัย
อ่า
อ๋อฮะ
ก็รูปลักษณ์ก็จะคล้ายหลวงพ่อวัดการ้องอ่ะ
ครับ
อ่า
เป็นเป็นปูนใช่ไหมฮะ
โลหะ
โลหะเลย
โลหะ โลหะ
โอ้โลหะก็
ก็ประมาณสองตันกว่า
เหรอฮะ
อ่าฮะ
โอ้เป็นโลหะนะฮะ
กำหนดมาแล้วสองตันว่า
สองตันกว่า
อ่า
นะก็จะ
สองหรือสามตันประมาณนี้นะ
ก็จะสร้าง
เออ
นะสร้าง
แต่พอปาล์มหนาอาจจะไม่ตันนะโอ้ถ้าตันก็ต้องขายที่ดินวัดแล้ว
ครับ ครับนะฮะอย่างนั้นเนี่ยเอ่อวันงานวันงานเราวางวางแผนไว้ยังไงว่าจะมีอะไรกันบ้างในวันงานฮะ
อืม
ในวันงานก็จะมีอันนี้นะครับ ใครผู้ที่เข้าร่วมพิธีนะครับ
ครับครับ
ก็จะมีแบงค์แบงค์ขวัญถุง
แบงค์ขวัญถุง
ธนบัตรขวัญถุงแบงค์ยี่สิบนะครับ
อ่าฮะ
ก็จะปั๊มปั๊มตาวัดตรงนี้แต่เป็นตัวนูนนะครับ จะมองไม่เห็นต้องมาสัมผัสดูแล้วจะเห็นนะครับ
อ่าฮะ อ่า ฮะ
ทุกท่านที่เข้าร่วมพิธีนะครับ จะได้รับแบงค์มงคลนะครับ เป็นขวัญถุงเป็นขวัญกระเป๋าเป็น
ครับ
ให้เกิดโชคเกิดลาภนะครับ
ครับครับอ๋อ
ทุกท่านที่มานะครับในวันเสาร์ที่
อ่าฮะก็เป็นขวัญ
20 พฤษภาคม
อือฮึ ครับ
นะครับ ก็จะมีพิธีอ่าพุทธาภิเษก
ครับ
อ่าวัตถุมงคลนะครับส่วนรายชื่อเกจิ
อืม
เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง
อืม
นะครับผม
ครับ นะฮะ ก็
ก็สามารถบูชาในวันงานนะครับ ท่านมาเนี่ยท่านได้รับขวัญถุงแน่นอนได้ได้ได้เงินเข้ากระเป๋าละ
ครับ ครับ
20 บาท เป็นแบงค์ขวัญถุงเป็นแบงค์นำโชคนะครับแล้วก็หลังเสร็จพิธีก็บูชา
ครับ ครับอืม อืม
รายได้ก็จะเข้ากับอ่าการก่อสร้าง
อืม
การหล่อพระใหญ่
ครับ ครับ
ของวัดโพราชบุรณะครับผม
ครับ ครับ อ่า นะฮะ นะ พระอาจารย์ นะ
อ่าว่า
คำคำสอนคำคม นะพระอาจารย์มีคำสอนยังไงที่จะสอนลูกศิษย์ลูกหา นะ ตามที่เขา เพราะว่าเนี่ยตนเนี้ยนะฮะประเด็นพระอาจารย์คนดูวันนี้เยอะ แล้วประเด็นแตกด้วย นะ แตกนะครับ มีทั้งคนนะ
มันเป็นปกติของโลกธรรมอยู่แล้ว
เป็นปกตินะ
นะอ่า
นะ เพราะว่า
โลกธรรมแปลมีอะไรบ้าง มียศเสื่อมยศ
อ่า
มีลาภเสื่อมลาภมีสุขต้องมีทุกข์
ครับ
มีสรรเสริญต้องมีนินทาหลวงพี่ไม่ถือครับ
ครับ ไม่ถือ
ไม่ถือเขามีสิทธิ์เขาจะพูดก็พูดไป
อ่าฮะ อ่าฮะ
มันอยู่ที่เราปฏิบัติ
ครับ อืม
อ่า
อ่าฮะ โอ้นะครับนะ
นี่คือคำสอนของพี่แล้วก็จบกันไป
อ่าฮะ
อ่า
อันนี้คือคำสอน
อ่า
นะฮะอืม
เกิดเป็นมนุษย์
อ่าฮะ
ยังอยู่ในศาสนาพุทธ ถ้าเป็นพระ
ครับ
ศีลสมาธิปัญญาต้องมั่น
ครับ
ถ้าเป็นคารวะอย่างโยม
ครับ
ทานศีลภาวนาต้องมี
ครับ
แล้วคุณมีพานศีลมีภาวนาหรือเปล่า
ครับ
นะคุณมาจะมีติเตียพุทธศาสนาเนี่ย
ครับ
เขามีกันมาตั้งพุทธกาลแล้ว
อืมครับ
นะครับ เออเขามาตั้งพุทธกาลแล้ว
อืม ครับ นะฮะ
มาบวชดูนะ ถ้าดราม่าแล้วสร้างวัดได้ยังไงมาบวชมา
อ๋อ
มาบวชเลย
อ๋อเพราะว่าเขา
นะครับแล้วเขาบอกว่าถ้าบวชพระสบายมาบวชเลย
เออเออ มีการพูดอย่างนี้กันเยอะนะเขาบอกว่าบวชบวช
อ่า อ่ามาบวชเลยสิ ไอ้ที่ก็นั่นกับพระวางอังคารต้องกินแล้วนอน
บวชพระแล้วสบาย
อ่าก็เกิดเป็นพระวันอังคารทุกองค์อ่ะ
นะ ทำเอ่อทำไมเป็นวันอังคารฮะ
อ่ะก็นอน
อ๋อ วันอังคารนอน
ใส่ญาติอ่ะ
อ๋อ <laughs> เดี๋ยวอ่าเอ่ออ่า นะฮะ
อืม
โอเคนะครับ ตามนี้เอานะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวพระอาจารย์จะต้องจะจะต้องอธิษฐานจิตวัตถุมงคลด้วย แต่ตอนนี้เนี่ยนะฮะทางบ้านดำเดี๋ยวเราจะจะจบรายการก่อนนะฮะพระอาจารย์ขอพรแฟนรายการหน่อยครับ
อ่ะนะ วันนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณทีมงานนะของคุณโยมอนุชาสงศิริและก็คุณแดง eakkampee รวมถึงคณะนะครับ ผู้ที่มีจิตเมตตากับวัดโพราชวนะก็คือโยมป๊อปอ่างทองนะครับนะวันนี้เราได้พูดคุยกันมาเป็นเวลาพอสมควรนะครับ สิ่งที่ดีก็เยอะ สิ่งที่ดราม่าก็เยอะนะครับ เราไม่ถือนะครับ เพราะว่ามันเป็นธรรมดาของโลกธรรมแปด จะดีจะชั่ว มันอยู่ที่ตัวตนรู้ทุกตัวเองทั้งนั้น ว่าเราคิดอะไรทำอะไรนะถ้าเราคิดและทำไม่ดีมันก็ตกกับตัวเรานะคุณคิดไม่ดีนะแต่มันกลับกับที่คุณเห็น คุณก็ทำไม่ดี คุณก็คิดไม่ดี
ครับ
นะคุณก็รับกรรมที่ไม่ดี ก็แค่นั้นนะครับ บุญมีหน้าที่ตอบสนองกับผู้ที่สร้างคุณงามความดี กรรมมีหน้าที่ตอบสนองกับผู้ที่คิดเป็นอคติหรืออกุศลกับในบวรพุทธศาสนา เราลูกตถาคตนะ เราไม่ใช่ลูกพ่อลูกแม่เราด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะเราบวชมาเป็นสมณะสมณะคือผู้ต้องสละนะนักบวชคือผู้ต้องสละสมณะเป็นผู้ที่มีเรือนนะครับลองไปคิดดูว่า เรามีบาตรแค่ใบเดียว สมณะหัวโล้นถูกติเตียนว่าขอข้าวชาวบ้านกิน แต่สิ่งที่เราทำตอบแทนชาวบ้านก็คือการให้พร การสร้างกุศลผลกรรมที่ดีให้กับพุทธศาสนา ให้กับลูกหลานของญาติโยมทั้งหลายที่มาให้เราช่วยหรืออนุเคราะห์สงเคราะห์ ถ้าเราไม่ดีจริง เราไม่มีลูกศิษย์ลูกหามากมายก่ายกองนะครับ ถ้าคิดเป็นลบ เราคิดว่าบวกมากกว่า ส่วนบวกเราอัพไว้ส่วนลบ เราไม่รับ เพราะเราไม่ได้ทำสั่งการสิ่งนั้นนะครับยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌันตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทานาสีเดสนิจังมุทาปจายโนจตารโรธรรมวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลัง อัตถิอุณหิสวิทโยธัมโมโลเกอันตโรสัพพสัตติตัทายตังตวังคันหาหิเทวเตปริวัติราชทันเทอมนุเสหิปาวเกปยะเขนาเควิเสภูเตอาการมรเนนวาสัพพสมามรณมุตโตตเปตวา การมานิตังตัสเสวะอนุภาเวนะโหตุเทโวสุขีสทาปริกิตังจิติตังภูตังธารนังวาจนังคลุงปะเลสังเทสนังสุตวาตัสสะอายุปวัตติติ อายุโทพระโททีโรวันนโทปฏิภาณโทสุขสทาตาเมธาวีสุขังโสอชิคจติอายุงทัทวาพระรังวันนังสุขัญญปฏิภาณโททีควายุยสวาโหติยัตถยถุปปัจจติติภวตุสัพพมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสถี ภวันตุเตอะแล้วก็ขอให้ญาติโยมทุกคนนั้น จงพบแต่ความสุขความเจริญอาเจริญมีอายุวันนะสุขภระที่สมบูรณ์นะครับ มีอายุยืนยาวนะครับ เพราะบทที่ศาสยาไปบ่งบอกถึงอุณหิต คือการให้มีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ อย่างความสมบูรณ์ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนนะสาธุทุกคนทุกท่านที่เข้ามาชมนะ
ครับ.